โอ้ยวันนี้ก็พาชวนลี่มาเที่ยวนะคะ อยู่ไซเกาะชวนลี่สุโขทัยประวัติศาสตร์
เอาข้อสีเหลี่ยวทางไหนนี่
จาก
เอ็มกดแชร์ให้หน่อยได้ไหม
คนขับรถยังบ่หูอยู่ค่ะว่าอันโอ้ยโอ้ยเบรกเด้อมันจับรถจะเจ้าเด้อ
เอ็มมา แม่เจ้ากระดา
<laughs>
นี่อันนี้คือจุดท่องเที่ยวที่แรก
สวัสดีค่ะมีคนเข้ามาดู
นี่อันนี้คือที่แรกนะจอดเลยไหมนี่
ใช่
เดี๋ยวไปจอดมองโฮมไหนอยู่
จอดเหรอ
มันก็ไกลเนาะ
นี่เด้
แอมไม่ยากไกลไม่ยากไกล
แล้วเราก็เอากุญแจไปด้วย
กดแชร์ให้หน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแอมขับรถให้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 เขาขี่ไหมให้นั่งไหม
ให้นั่ง ไปลงแล้วแม่เบิร์ดเลยได้
กุญแจเราเอาลงไหม
เอาลงเลยเนาะ
ทำไมเก่งจังเลย
ไป
นั่นแหละค่ะ
เนาะลูกสาว
ขับรถ
อืม
นี่เลยนะคะทุกคน ชลลี่
เจียรถบ่ไปประเด็นนี้
เอาแล้ว
นี่เด้ อุ้ยเห็นพลอย
ทำไมเก่งจังเลยเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคน
จ้า
อยู่พบกับช่องแม่เล็กลูกไอ้
สวัสดีจ้า
รถรถรถ
อื
เอาโทรศัพท์แอมมาไว้ให้แม่อาทิตย์ไปด้วยแต่แล้วแชร์กระเป๋า
ม ทำไมลูกเก่งจังเลยนะเนี่ย
ห่อนเด้
ร้อนไหม
เดี๋ยวกดแชร์ก่อนนะคะ
อ
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะทุกคนขออนุญาตกดแชร์
ืม
เพราะว่า ขอดาวด้วยนะคะ
อื
หนูไม่ขออะไรขอดาว
ม
อันนี้แชร์
ดาวเยอะๆเลย
อ๋อโอเค
นี่ค่ะเข้าไปนี่เลย
แม่ถือก่อนไปเอาสิแชร์ก่อน
เสียดายไม่ได้กลับสุโขทัยอุ้ยมาค่ะมาค่ะ
ครอบครัวน่ารักนะคะ
แชร์แล้วกำลังแชร์
กำลังแชร์ สวยมากเลยค่ะอันกลับกล่องแนวใดปะ
กลับก่อน
กลับกล้องยังไงก่อน
เราเดินมาก่อนนะ
นี่เดี๋ยวเออ
นะคะ โอ้ยเก่งมากเลยลูกสาวนะคะสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะช่องคุณย่าจันหอมสตอรี่ทำไมลูกสาวเก่งจังเลยเนาะนะคะขับรถก็เป็นโอ้ยนางเก่งนะคะเก่งจริงๆครอบครัวที่น่ารักนะทำได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ น้องแอมคนเก่ง เก่งจริงๆขับรถก็เป็นทำอะไรก็เป็นแม่เล็กเอ้ยลูกเจ้าเก่ง หลายเด้อนะมาความสามารถจริงๆอืมมาสุโขทัยลูกมาทางเหนือหรือมาสุโขทัย มาเชียงใหม่เลยทำไมย่าไม่ เห็นไม่รู้เนาะไปนางเก่งมากเลยมากความสามารถจริงๆ อืม ธิดามมสสาวน้อยคนเก่งนะคะ แห่งชานุมาน แม่เล็กยิ้มเป็นแล้วนะลูกสาวเจ้าเก่งหลายเด้อ น่ารักจริงๆนะคะพ่อพ่อแม่แม่ อืมเมื่อวานย่าไปขายของนะคะนั่น ลุงอ้วนอะไรก็ถ่ายนะ <laughs> ลูกสาวเจ้าเก่งขับรถก็เก่งมาเที่ยวที่สุโขทัยนะคะไปไหว้แม่ย่านะลูกนะคะ นี่นะคะเมืองเก่านะคะ หอมเคยไปนะคะเนาะเคยไปงานกิฟฟารีนนะคะไป motivate นะคะที่สุโขทัยนะคะ โอ้ยลูกสาว คนเก่งนะคะเก่งหลายเด้อนะ อืม นี่
โอ้ยวันนี้ก็พาชวนลี่มาเที่ยวนะคะอยู่ไซเกาะชวนลี่สุโขทัย
<laughs> ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ประวัติศาสตร์
เอาข้อสีเหลี่ยวทางใดนี่
จาก
เอ็มกดแชร์ให้หน่อยได้ไหม
คนขับรถยังบ่หูอยู่ค่ะว่าอันโอ้ยโอ้ยเบรกเด้อมันจับรถจะเจ้าเด้อ
เอ็มมา แม่เจ้ากระดา
แม่
อะไรนะ นี่อันนี้คือจุดท่องเที่ยวที่แรก
สวัสดีค่ะมีคนเข้ามาดู
นี่อันนี้คือที่แรกนะจอดเลยไหมนี่
ใช่
จอด
เดี๋ยวไปจอดมองโฮมไหนอยู่
จอดเหรอ
มันจะไกลเนาะ
นี่เด้
แอมไม่ยากไกลไม่ยากไกล
แล้วเราก็เอากุญแจไปด้วย
กดแชร์ให้หน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้น้องแอมขับรถให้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 เขาขี่ไหมให้นั่งไหม
ให้นั่ง ไปลงแล้วแม่เบิดเลยได้
กุญแจเราเอาลงไหม
เอาลงเลยเนาะ
เออนั่นแหละค่
ไป
นักร้องขับรถให้ขี่
ะ นี่เลยนะคะทุกคน ชลลี่
กุญแจรถบ่ไปประเด็นนี้
เอาแล้ว
นี่เด้ อุ้ยเพจคอย สวัสดีค่ะทุกคนนี่มาพบกับช่องแม่
อืม
เอาลูกไอ้
เล็ก
รถรถรถ เอาโทรศัพท์แอมมาไว้ให้แม่อาชีพไม่ได้แต่จะแอร์ดอกเอา
หอนเด้
ร้อนไหม
เดี๋ยวกดแชร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะทุกคนขออนุญาตกดแชร์ เพราะว่า ขอดาวด้วยนะคะ
นะ
ยังไม่ขออะไรค่ะขอดาว อันนี้แชร์
ดาวเยอะๆเลย
อ๋อโอเค
นี่ค่ะเข้าไปนี่เลย
แม่ถือก่อนไปเอาสิแชร์ก่อน
เสียดายไม่ได้กลับสุโขทัยอุ้ยมาค่ะมาค่ะ
แชร์แล้วกำลังแชร์
กำลังแชร์ สวยมากเลยค่ะอันกลับกล่องแนวใดปะ
เอ็มกลับก่อนนะ
น่ารักนะคะ
กลับกล้องยังไงก่อน
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
เราเดินมาก่อนนะ
นี่เดี๋ยวเออ